สวัสดีครับพบกับผม
สวัสดีครับ
FIRSTHEP อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กันกับ
我叫朝阳。
ชาวยางนะครับ คนเดิมแล้วก็
เสี่ยวเหมียน
เสี่ยวเมียนนะครับ วันนี้พวกเราก็จะมากินช็อกโกแลตเผ็ดเอ ซึ่งช็อกโกแลตเผ็ดของเราในวันนี้นะครับ มีอันนึงก็คือรส Tabasco นะครับ นี่รส Tabasco เป็นช็อกโกแลตรส Tabasco เลยนะ ยี่ห้อ Tabasco จริงๆเลย แล้วก็เป็นช็อกโกแลตอีกอย่างหนึ่งครับ เป็นช็อกโกแลตแท่งๆแข็งๆ เป็นรส mango and chili ก็คือมะม่วงกับพริกนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาลองชิมกันทีละอันว่ารสชาติเป็นยังไงครับ เริ่มจากเจ้า Tabasco ก่อนเลยเนาะ Tabasco Tabasco ทุกคนเห็นไหมเนี่ย กล้องนะเห็นไหม Tabasco นะครับ อันนี้คือ Tabasco นะรส Tabasco แกะเลย โอเคนะครับ ก็แกะพลาสติกออกแล้ว แล้วก็แกะกล่องออก หู
โว้
ข้างในดูแบบว่า high class มากนะครับ จริงๆ อันนี้ก็แพงนะ ราคาถึง หกสิบ หยวนเลยนะ อันเนี้ย
ว้าว
สามร้อย บาทนะ หกสิบ หยวนประมาณนั้น นี่นะครับข้างในก็จะเป็นแบบนี้เหมือนพิซซ่าเลยแบ่งมาเป็นชิ้นๆให้แล้วนะครับ แล้วก็มีที่ปิดหนึ่งอันนะครับ ปิดไว้ โอเค เดี๋ยวจะมาลองชิมกัน เริ่มจากชาวยางชาวยางเซียนชื่อไหนก็ นี่นะครับ ช็อกโกแลต Tabasco นะ รส Tabasco โอเคชื่อ什么味道
巧巧克力味道，
巧克力的味道มันเป็นกลิ่นช็อกโกแลตเลยนะ
也就那种黑黑巧克力味道，
โอเค 吃进去吧，整个吧，直接整个啦。到底怎样？
是不是
很神奇吗？
辣不辣？
辣吗？
还没感觉到，
那是就久一点。
哎，开始慢慢变辣了，
慢慢变辣了。ชาวยางบอกว่ามันค่อยๆเริ่มเผ็ดขึ้นเรื่อยๆนะครับ
开始慢慢慢慢越来越辣了，
ตอนนี้ชาวยางบอกว่าเผ็ดขึ้นเรื่อยๆนะครับ เผ็ดขึ้นเรื่อยๆ
喉咙喉咙也开始辣，
ตอนนี้ที่คอก็รู้สึกว่าเผ็ดขึ้นเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆร้อนขึ้นครับ其其实觉得还好，还是特别辣还是怎么样？是特不是特别辣吧？应该。
也不是特别辣。
嗯，那เดี๋ยวผมผมลองมาชิมเลยแล้วกันนะ文面跟我一起试试咯。โอเค นี่นะช็อกโกแลตเผ็ดหน้าตาเป็นอย่างนี้นะหนึ่งสองสามเฮ้ยเอามา คือในตอนกินเข้าไปครั้งแรกมันไม่มีรสเผ็ดเลยนะ ไม่มีเลยเนาะ
อืม
เป็นช็อกโกแลตเลยตอนเนี้ย
เหมือนดาร์กช็อกโกแลตปกติ
เหมือน มาแล้ว เริ่มเผ็ดแล้ว 开始辣了เป็นแบบว่า อารมณ์ประมาณเผ็ดแบบว่า เผ็ดนิดนิดเผ็ดเหมือนพริกป่นนะฮะ ไม่ได้เผ็ดแบบว่าเผ็ดจัดแบบอย่างนั้นนะ ก็อร่อยดีนะ
ถ้าอมเอาจะเผ็ดกว่านี้
ถ้าอมเอาอ่ะ
อืม
เมื่อกี้ก็อมไม่เห็นเผ็ดเลย ไม่ไม่รู้สึกเผ็ดเลย สรุปว่าไอ้ช็อกโกแลตนี้มันไม่เผ็ดเลยนะ ช็อกโกแลตรส Tabasco เนี่ยไม่เผ็ดเลย โอเคนะครับ มาถึงตัวที่สองครับ เดี๋ยวเราแกะกันเลย ผมแกะเลย นี่ครับเป็นช็อกโกแลตข้างในก็เป็นอย่างนี้นะ เป็นแพ็คมาเป็นแท่งๆ เสียบมาเหมือนกระเป๋าตังค์เลย แล้วก็หยิบออกมานะฮะ แกะ อุ้ยทำหักไปแล้ว โอเค เดี๋ยวก็เราออกมาชิมกัน มันเยอะมากเลยนะ ไม่รู้จะกินหมดไหม เมื่อกี้ผมเผอิญทำมันหักไปแล้ว มันเป็นแท่งๆนะครับ นี่ทุกคนจะเห็น จะเป็นแท่งๆแบบนี้ แล้วก็หักมากินได้ ก็เดี๋ยวเราลองมาชิมกันเลย นี่นะชางมันมิน โอเค บอกไว้ก่อนนะครับว่ารสนี้คือรสมะม่วงนะครับ เป็นช็อกโกแลตรสมะม่วงกับพริกนะครับ โอเค one two three 直接选入车。嗯，
嗯嗯嗯，
我闻到芒果的味道，不甜，
有点
不甜，苦苦的，
芒果的味道。
要苦苦的，
然后还没感觉到辣。
芒果チリ，
对，
好奇怪，
ไม่อร่อยเลยนะฮะ ขม这个都不好吃啊，好奇怪啊，แหละ
有点那种苦苦的香水味，
我闻到酒的味道
苦苦苦的那种酒味道，感觉。
มันมีเหมือนกลิ่นเหล้าขมๆครับ แล้วก็เป็นกลิ่นมะม่วง
反正好，那是不好吃，好像是。
这个不好吃รสหวานไม่มีเลยนะครับ เป็นขมกลิ่นเหล้า แล้วก็กลิ่นมะม่วง แล้วก็ ไม่มีรสเผ็ดเลย
Ew.
Oh no it's so bad
Yeah.
yeah oh
Ew.
ไม่อร่อยเลยครับ สรุปว่า โอ้ย เจ้าอันนี้ถ้าใครอยากไปซื้อมากินนะ ไปหามาลองกินได้ไม่รู้ที่ไทยมีไหม แต่ว่า บอกไว้ก่อนว่าไม่อร่อยเลย คงกินได้หมดอ่ะ คงจะได้ทิ้งนะเนี่ย ก็อันนี้ก็ราคา สามสิบเก้าหยวนนะครับ ที่ซื้อมา เออก็ไม่อร่อยเลยนะฮะ ไม่อร่อยเลย ไม่กินต่อแล้วกันนะ เพราะว่ามันไม่อร่อย สรุปก็คือช็อกโกแลตนี้ไม่มีรสหวานนะครับ เป็นรสมะม่วง แล้วก็มีกลิ่นเหล้า แล้วก็ไม่เผ็ดเท่าไหร่นะ有一点点辣，可是 feel 不到，可能因为刚刚比较辣。
可是不是比较辣。
ทาบาสโก้เมื่อกี้เผ็ดกว่านะครับ แต่อันนี้มันทาบาสโก้ยังอร่อยกว่าเลย เพราะว่าทาบาสโก้จะมีรสหวานด้วย แต่เจ้าตัวนี้ไม่มีรสหวานเลยนะครับ โอเค คลิปวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่อยากติดตามผมแล้วก็เพื่อนๆนะครับ ก็ไปที่ YouTube นะครับ และพิมพ์คำว่า FIRSTHEP นะครับ เป็นภาษาอังกฤษ ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย
拜拜。